สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROMA อยู่กันในค่าย เอ็กซ์ โอ นะครับมากันในทุนที่ สามพัน บาท วันนี้ก็ตั้งใจจะมาจัดหนักใส่เต็มกันเลยนะครับในทุนที่ สามพัน แล้วนะ โอเคใครชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยใครอยากได้ตามลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผม อ่า ทุน สามพัน แบบนี้ทุนหนาๆแบบนี้ ต้องขออนุญาตเลย ขออะไรตรงนี้ขอเลย จัดไป สามร้อยบาทครับเบ็ดสามร้อย ขอแบบเบิ่มๆคือลือคือลือ ทางค่ายเนี่ยเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่สนใจอยากได้แบบไหนก็ลองทักเข้าไปสอบถามแอดมินดูได้เลยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มา กดไปแค่ไม่กี่ทีครับผม อุ้ยเข้า free spin bet สามร้อยแล้วตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ไปแล้วจ้า โอเค เลิกเลยไหมเนี่ยเลิกเลยไหมเนี่ยหนีเลยดีไหม โอ้ยอย่างสุด กดไปทีเดียวเองนะเข้า free spin เฉย เป็นสามร้อยด้วยโคตรอย่างเอา กำไรมา สองพัน แล้วอะ <laughs> อู้ my god โอ้ยเสียดายมงกุฎไม่เข้าพวก ดุเดือดดุเดือด บอกเลยว่าดุเดือดมาก สวย ไปต่อ แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังในเกม ROMA นะคือมันมันจะชอบเอาคืนนะเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มเอาคืนแล้วเนี่ย นั่นมันเอาคืนหมดแล้ว มันดูดคืนไวมากกับเกม ROMA เนี่ย ต้องระวังดีๆเลย สวยดีตรงนี้พันหนึ่งไปอีกหนึ่งที เกือบครับเกือบเกือบบ่รอดเกือบบ่รอด อ้าว โอ้ สวยยังได้อยู่ ต่อไหม สวยงามตามท้องเรื่อง มาโลโลอุ้ยมาแล้วครับผม free spin อีกแล้ว free spin อีกแล้ว ขอแจมๆหน่อยทีนี้ หนีละแล้วรอบนี้เนี่ยถ้า ไอ้นี่ก็หนีละ สวย ได้ไหลอยู่ได้ไหลอยู่ โอเค รอบ โอ้ ไม่เฟี้ยว รอบนี้ไม่เฟี้ยวเลย ไปต่อครับ อุ้ยลากทั้งแถวแล้วมงกุฎยังไงมงกุฎโอ้ยมงกุฎยังไงก่อนวาย โอ้ยเรียบร้อยครับผมหนึ่งหมื่น super win โคตรอย่างสุด โคตรอย่างสุด หนีเลย หวานเจี๊ยบเลยครับ โอ้ มงกุฎมาแบบนี้ หลีกลี้เลยครับแบบนี้หลีกลี้เลยโอเค ขอจบเลยนะครับมงมงกุฎมาเต็มแถวครับผมเป็นสามร้อยครับกดไปสักหนึ่งหมื่น โอเคใครชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครอยากได้แบบนี้ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ